สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน neverage.com
และมาถึงช่วงนี้ครับหลายคนรอคอยกันเลยนะครับนั่งดูสบายๆที่บ้านหรือว่าตรงไหนก็ได้แล้วแต่เดี๋ยวนี้
ใช่ครับ
Digital Home Entertainment ครับ
ใช่ครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ ช่วงนี้สนับสนุนช่วงโดย Hollywood HD TV กับประสบการณ์การชมภาพยนตร์รูปแบบ First Class เราสามารถเลือกเวลาชมได้ เลือก device ชมได้มือถือ แท็บเล็ต เดสก์ท็อป โน้ตบุ๊กดูได้หมด
เพราะฉะนั้นสถานที่ไปตรงไหนก็ได้
ใช่ แล้วมีให้เลือกด้วยนะ
อ๋อ
ระหว่าง Soundtrack Subtitle มีครบถ้วน
ครับผม
คลังแสงเขามากกว่า 6,000 กว่าเรื่อง
โอ้โหเท่านั้นยังไม่พอเขายังบอกแบ่งหมวดแบบนี้นะครับนั่นก็คือชอบดาราคนไหนเลือกไปจากหมวดเขาว่าเคยเล่นเรื่องอะไรบ้างเลือกมาหรือว่าเลือกของแนวหนังก็ได้เลือกได้หมดเลย
ถูกต้อง ใช่ละ ใช่ เพราะฉะนั้นพูดถึงเรื่องดาราวันนี้เราสองพี่น้องจะเลือกดาราคนนี้โจเซฟ กอร์ดอนเลวิตพี่เลือกเรื่องหนึ่งเป็นหนังแนวดราม่า 50-50
งั้นขอเลือกเรื่องนี้แล้วกัน Looper
อาฮา
น่าดูทั้งสองเรื่องเลย
เรามีมาฝากกันไปชมเรื่องย่อเป็นการอุ่นเครื่องกันดีกว่าครับ
ครับผม
ช่วง Digital Home Entertainment สนับสนุนโดย Hollywood HD TV
Oh, so you're my shrink? How old are you?
24?
50-50 เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่กำลังมี
So what are you, like Doogie Howser?
ชีวิตการทำงานและความ
Teenage doctor?
Does he work here?
รักที่ลงตัว แต่วันหนึ่งเขากลับพบว่าเป็นมะเร็งบริเวณกระดูกสันหลังชีวิตของเขาจึงเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง คนที่อยู่รอบตัวของเขาต่างก็มีความรู้สึกและแสดงออกกับเขาต่างกันออกไป อย่างเพื่อนซีก็พยายามปลอบใจ ให้ลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำแม่ของเขาเป็นห่วงจนย้ายมาอยู่ด้วย แฟนสาวก็กังวลใจ แต่ก็พยายามรับมือกับสถานการณ์นี้ให้ได้ เรื่องนี้จึงเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงอารมณ์ขันที่ซ่อนอยู่ในความเจ็บปวด และการเผชิญหน้ากับความจริงด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง
It doesn't sound cool.
50-50.
This is not a good thing. My boss will be searching for me fast.
ส่วน Looper ครับเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งครับที่ทำงานเป็นมือปืนให้กับแก๊งมาเฟียในโลกอนาคตโดยถูกเรียกว่า Looper เพื่อคอยยิงเป้าหมายที่ถูกส่งมาจากโลกอนาคตแต่เป้าหมายรายล่าสุดของเขากลับเป็นตัวเขาเองครับเพราะอะไรกันทำให้เขาต้องฆ่าตัวของเขาเองทั้งคู่จึงต้องร่วมมือกันในการค้นหาคำตอบนี้ให้ได้และมันอาจนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในอนาคตสำหรับ Hollywood HD TV ครับเป็นอีกทางเลือกในการเข้าไปเลือกชมหนังในคลังที่ตอบโจทย์การดูหนังได้เลยครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปหรือว่าจะเข้าไปดูที่ hollywood-hdtv.com ครับ
มาถึงเรื่องราวของ Home Entertainment กันต่อนะครับเอิร์ธวันนี้เป็นภาพยนตร์ไทยที่เขาบอกว่าหลายคนดูแล้วประทับใจกับตุ๊กแกรักแป้งมาก
ครับผม
ไปชมรายละเอียดกันได้นะครับ ในช่วง MVD Highlight สนับสนุนช่วงโดย MVD ครับ ช่วง MVD Highlight สนับสนุนโดยบริษัท MVD จำกัด
ตุ๊กแกรักแป้งมากเป็นหนังโรแมนติกคอมเมดี้น่ารักน่ารักครับที่เล่าเรื่องราวของหนุ่มสาวในยุคดิสโก้โดยเป็นการเล่าผ่านความทรงจำในวัยเด็กของเด็กชายตุ๊กแกที่มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณแป้งทั้งคู่มีกิจกรรมในวัยเด็กร่วมกันตั้งแต่การช่วยกันวาดคัทเอาท์ที่โรงหนังหรือแม้กระทั่งเก็บขวดขายเมื่อเด็กชายโตขึ้นก็ได้มีโอกาสทำงานที่กองถ่ายทำภาพยนตร์จึงได้มีโอกาสเจอคุณแป้งที่เคยชอบอีกครั้งแต่คุณแป้งเปลี่ยนไปและจำเขาไม่ได้เขาจึงพยายามที่ทำให้เธอนั้นกลับมาเป็นคุณแป้งคนเดิม
แกได้เบอร์แป้งมายังไง
แม้ว่าจะต้องเสี่ยงกับการที่เขาอาจจะต้องสูญเสียเธอไปตลอดชีวิตก็ตามครับ
ดังเดิงอะไรกัน
หนังรักมันมีเยอะ แต่ที่ยังไม่เยอะคือหนังน่ารัก
มาร่วมสนุกเพื่อชิงรางวัลจากหนังเรื่องตุ๊กแกรักแป้งมากนะครับคำถามมีอยู่ว่าใครกำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ระหว่างข้อ 1 นนทรีนิมิบุตรข้อ 2 ยุทธเลิศสิปภาค สามารถโทรเข้ามาที่หมายเลขโทรศัพท์ 0815514647 นะครับโทรเข้ามาตั้งแต่ตอนนี้จนถึง 1 ชั่วโมงหลังรายการจบเท่านั้นนะครับผู้โชคดีจะรับ DVD ภาพยนตร์เรื่องนี้จากทางค่าย MVD ไปครับ
ร่วมสนุกกับกิจกรรมลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์กันนะครับเพียงตอบมาว่าคุณประทับใจหุ่นยนต์ตัวไหนในภาพยนตร์เรื่องไหนมากที่สุดส่งคำตอบพร้อมชื่อที่อยู่และก็เบอร์ติดต่อนะครับมาที่ tv.mcut@yahoo.com ครับผู้โชคดีจะได้รับบัตรชมภาพยนตร์ฟรีที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ไปครับ
สนับสนุนโดยกล้องวงจรปิดวาตาชิ
และปิดท้ายครับหลายคนรอทั้งแง่คิดและหลายๆคนรอคำตอบเพื่อไปร่วมสนุกกับเราด้วยเรื่องอะไรครับ
Jupiter Ascending มีข้อคิดดีๆ ดังต่อไปนี้ครับ หากรู้จักยอมรับในสิ่งที่เป็นอยู่เราจะมีความสุขกับชีวิตในทุกๆวัน
และนั่นคือเรื่องราวดีๆที่เราสองคนนำมาฝากนะครับหมดเวลาแล้วครับขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วย
ใช่ครับ
Paragon Cineplex ครับโรงภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex ที่สยามพารากอนเสื้อพิธีกรนะครับขอบคุณ CCOO ครับ
เอิร์ทครับคุณผู้ชมครับพบกันใหม่นะครับกับรายการของเราวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ